ตานะหนึ่งสองสาม ไอ้ไอ้ไอ้ ไปดิ เข้าเส้นชัย
เดอะอุ้มชาแนล
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Um Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำ challenge นะคะ ก็คือแบบคอนเทนต์มันมันเป็นหนังเรื่องอะไรสักอย่างนี้แหละทุกคนเนี่ยมันขึ้นเนี่ยที่อุ้มขึ้นด้านข้างอ่ะที่มันแบบปิดตาใช่ไหมแล้วมันก็จะบอกว่า A E I O U แบบ เวลาเขาพูด U เวลาเขาหันหัวมาอย่างเงี้ยเราจะต้องหยุดเงี้ยนะคะ แต่ว่าฟิลเตอร์นี้เราจะกระพริบตาไปงี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะหันหน้ามาแล้วเราก็จะต้องหยุดกระพริบตานะคะ ก็กำลังเป็นกระแสใน TikTok มากเลยนะคะ อุ้มก็เลยจะมาแนะนำฟิลเตอร์ ไอ จี ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะชื่อฟิลเตอร์ ไอ จี แล้วก็ทิ้งลิงก์เหมือนเดิมค่ะไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ ถ้าใครไม่อยากค้นหาอย่างเงี้ยอุ้มก็ทิ้งไว้แล้วเนาะก็ไปลองค้นหาดูได้นะคะ จิ้มลิงก์ไปได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะคะ หน้าตาฟิลเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนจะสังเกตเห็นตรงตาอุ้มใช่ไหมเห็นไหม นี่ข้างบนสุดเลยนะคะ ก็ให้เรานะคะกดเปิดเสียงด้วยเนาะเพื่อความอรรถรสนะคะ เราจะมาเริ่มเล่นกันแล้วนะทุกคน
무궁화 꽃이 피었습니다.
สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ
시작합니다.
นี่กระพริบตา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  โอ้เกือบเกือบเกือบ ทุกคนอันนี้คือเราแพ้ใช่ปะ ก็คือเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แบบกระพริบตาเกินนะคะ ตอนมันหันหน้ามาพอดีนะคะ ก็แบบโอ้ยกะจะแบบเล่นครั้งเดียวสักหน่อยทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคะ ทุกคนอุ้มลืมบอกไปนะ ก็ไปลองเล่นกับเพื่อนดูได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะคะ
무궁화 꽃이 피었습니다입니다. 그럼 시작합니다.
ฉันรักของคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นคอนเทนต์อันนี้นะคะ ก็กำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะทุกคนก็มันคือหนังเรื่องอะไรสักอย่างนี้แหละทุกคนแล้วมันแบบเออมันฮิตด้วยแหละแล้วแบบเล่นแล้วมันก็หัวร้อนด้วยเออเนาะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อุ้มด้วยนะคะ